เดียวนึกว่า ย้อน ท่านเวลา เดียวนึกว่า ย้อน
เมื่อถึงฤดูแล้งก่อนจะย่างเข้าหน้าฝน ก็ได้เวลาที่จะซ่อมหลังคาเถียงนาแล้ว วัสดุมุงหลังคาที่ได้มาจากธรรมชาตินั้นทำให้หลังคาเย็น
เฮ็ดใส่เองมันต้องเฮ็ดหนาๆกำใหญ่ๆ จั่งสิสีแล้วมันร้อนแดด อยู่บ่ได้
ซึ่งก็คือแบบเดียวกันกับที่มุงหลังคานี้นะคุณผู้ชม แบบนี้ฮะ หลังคาที่มุงด้วยหญ้าคานั้นจะให้ความเย็นระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี วัสดุที่ใช้ทั้งหญ้าคาและไม้ไผ่ก็ไม่ได้ซื้อแต่อย่างใด แต่ต้องลงมือทำ อาจารย์มา 1แผ่นหรือ1ไผ่นั้น ใช้เวลาทำไม่นานก็เสร็จฮะ ข้าวโพดที่ปลูกไว้เมื่อ3เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเก็บกินแล้ว นี่คือข้าวโพดเผาหรือข้าวโพดปิ้งกำลังส่งกลิ่นหอม
ในดึงเดียงนั่นหวาน
ข้าวโพดที่เก็บมาสดๆจากต้นแล้วนำมาปรุงอาหารเลย
เหนียว มี ถึงสี
จะได้รสชาติที่หวาน ความหอมจากการเผานั้น อร่อยมาก วันนี้ลุงตีจะทำเมนูผัดเผ็ดกบ ผักที่ปลูกไว้ในท้องทุ่งนา ก็ได้เวลาให้ดอกให้ผล เก็บกินผลผลิตได้แล้วเช่นกัน กะเพรานี้ต้องเด็ดยอด ถ้าไม่เด็ดมันก็จะออกดอกและแก่ มะเขือที่แก่เหลืองก็เอาไว้ทำพันธุ์ ผักใส่ไปเยอะๆเลย เพราะเรามีเยอะฮะ ใส่กระเพราเข้าไปเยอะๆ และกบที่เรานำมาผัดนั้นคือกบที่เราเลี้ยงเองสะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลย
หนอกกลางของตัวเขาเอ่ย อ้ออ้อริมของหัวเขาเอ่ย
กบที่นำมาปรุงอาหารในวันนี้ก็คือผลผลิตที่เลี้ยงไว้ที่นาเช่นกัน
เอาวันนี้ขายกบได้5 กิโลได้600กิโลละ120ได้600 บาท
โอเค กบที่เลี้ยงไว้นั้นเป็นทั้งที่มาของแหล่งอาหารและรายได้ของครอบครัว
มันโคบกันอยู่ตัว
ป้าหวีได้เลี้ยงกบไว้ในกระชังบก 3 กระชัง
นี่ผสม
ข้อดีของการใช้กระชังในการเลี้ยงกบคือใช้พื้นที่น้อย ใช้น้ำน้อย และย้ายง่าย
โคบกันอยู่ตัว
ตัวไหนที่มันเป็นตัวสวยๆ ก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มันไข่ได้ตัวยังไงนะมันไข่ได้
ตัวไหนที่
จังจีได้นี่ใคร
ไม่โอเคก็จับไปขาย
นี่
อาหารที่ให้กบก็คือแมลงที่ล่อได้และให้อาหารเม็ดบ้างเป็นบางครั้ง
<laughs> นี่ นี่นี่นี่ สมอนอยู่นั่น
กบที่เห็นนี้ใช้เวลาเลี้ยง 7 เดือน
นี่แม่ปั้นตัวนี้เข้าไว้ซะ
อันนี้คือกบนา
ของนี่ไง
คางมันจะลายๆคุณผู้ชมถ้า
คือมานี่
ทางลาย
น้ำบักอันนี้ตัวนี้
คางลายๆนี้มันจะเป็นกบนาแท้คุณผู้ชม แต่ที่พี่หวีเขาเลี้ยงเนี่ย
นี่นี่
มันเป็นพันธุ์ผสมระหว่างกบนากับกบเนื้อ
นี่มันตัวผู้แม่นบ่
เมียน
นี่ตัวผู้เด้นี่
อันนี้นี่แม่นี่ลาย
อันเนี้ยไข่เต็มท้องพร้อมที่จะ
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์แล้วคุณผู้ชมเนี่ย ท้องใหญ่มาก
พี่หวีเขาก็จะเพาะพันธุ์กบเลี้ยงเองคุณผู้ชม ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกกบนั้นไม่ได้ซื้อเลย
เพื่อให้เขาวางไข่คุณผู้ชม
เอามาหาหกคู่นี่
เอามา6คู่ พอตอนเย็นก็จับตัวผู้และตัวเมียมาใส่ไว้ในนี้ ให้เขาจับคู่กัน เสร็จแล้วพอถึงตอนเช้าเขาจะวางไข่ <laughs> นี่ ตัวสวยๆลายๆ ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมีย ข้างล่างนี่คือตัวเมีย นี่คือตัวผู้
หลังจากที่กบวางไข่แล้วภายใน1วันก็จะฟักออกมาเป็นตัวลูกฮวกฮะ
เป็นคู่เป็นคู่ถ้าจับเป็นคู่เป็นคู่
ก็เลี้ยงสืบต่อไปสำหรับป้าหวีแล้วการเพาะพันธุ์ลูกกบนั้นไม่ใช่เรื่องยาก
ทำ มันปล่อยกันแล้ว
ป้าหวีจะเพาะพันธุ์เองเพื่อจะเลี้ยงสืบรุ่นต่อไป
ผู้เฒ่านี่มันคู่คู่ไผคู่มันแล้วมันเริ่มปล่อย
กิน
การมีชีวิตที่ดีนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกินอยู่อย่างหรูหรา แต่คุณค่าในการดำรงชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญ คลิปนี้พี่จอนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดติดตามให้พี่จอนนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ
เขาก็ว่าปีนี้
สวัสดีจ้า